นะทุกคนนะแมตช์สุดท้ายมันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะเราก็กดรับรางวัลไปเลยฮะตรงนี้นะเห็นปะ ก็จะได้เพชรแดงมาแล้วก็ได้ซอนฮึงมิน เอส ที เก้าสิบเก้า โคตรเท่นะผู้ชมนะและใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้มีหลุด spoil ในส่วนของ TOTY Nominee ตัว B ที่จะเข้ามานั่นเองในส่วนของวันนี้แล้วก็ในส่วนของซอนเฮงมินแล้วก็เบลลิงแฮมนะวันนี้เดี๋ยวจะมาจัดแลกนักเตะแบบคุ้มๆสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็กิจกรรมต่างๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตในส่วนของวันนี้ทีเดียวเลยนะท่านผู้ชมนะก่อนจะไปเริ่มกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราเปิดกันที่ในส่วนของการล็อกอินประจำวันนะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็รับเพชรแดงไปเลยครับผมสองร้อยเพชรดีเหมือนเดิมฮะตรงนี้นะฮะโอเคนะของรายชื่อนักเตะนะแกลเลอรี่เนี่ยโนมินี A เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า นักเตะเนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะทุกคนนะแต่ว่าในส่วนของโนมินี B เนี่ยเห็นเขาบอกว่าน่าจะมาก็คือสัปดาห์หน้ารายชื่อโนมินี B นั่นเองนะครับผมนะเห็นปะเนี่ยก็จะมีนักเตะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเปิดรายชื่อให้ดูเลยฮะ นี่นะฮะมันอาจจะลายตานิดนึงนะฮะก็จะเป็นนักเตะที่ไม่ได้มีเข้ามาในส่วนของ part A แหละจริงๆ part A เนี่ยมันก็จะรวมกับกระดานที่ผมขึ้นให้ด้วยนะตรงนี้นะฮะอาจจะซ้ำบ้างกับ part A นะก็จะไล่เรียงกันนะครับผมนะในส่วนของดิมาเรียนะยังไม่มาครับผมนะก็น่าจะมา part B นะมีพวกกูลาซี่นะครับผมนะมีกิสมันอะไรแบบนี้นะกิสมันแล้วก็ซอนฮึงมินนะที่เห็นเห็นนะโจนาธานทา บูโน่เฟอร์นันนะผมจูเลียนบันดีบาร่าอัลดาซารี่อะไรแบบนี้นะแล้วก็เห็นบอกว่าจะมี ซี อาร์ เซเว่น มาด้วยนะมากินยอสผมนะโรดี้เอ็มปัปเป้เลาตาโรมาติเนสนะผมเดมเบเล่โจนาธานเดวิดอะไรแบบนี้เกลเคเลสอะไรอย่างนี้นะ จริงๆเนี่ยมันจะซ้ำกับ part A ด้วยนะแต่ว่าเนี่ยคือผมจะพยายามไล่ตัวที่มันไม่มีไม่มีใน part A นั่นแปลว่ามันจะเข้ามาใน part B นั่นเองนะครับในส่วนของตรงนี้นะเห็นปะ วลาโฮวิดซิมมอนอะไรแบบนี้นะ ซาลิบาอะไรแบบนี้ที่เราไม่ได้เห็นใน part A ก็จะมาใน part B นั่นเองนะครับผมนะรายชื่อประมาณนี้นะทุกคนนะก็ลองไปดูกันเอานะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันจะซ้ำใน part A บ้างถ้าเกิดตัวไหนไม่ซ้ำเนี่ยนั่นแปลว่าตัวนั้นจะมาใน part B นั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวผมดูปฏิทินก่อน ถ้าเกิดว่าจะมาสัปดาห์หน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณวันที่ จริงๆสัปดาห์หน้ามันจะเป็นวันที่สามสิบนะทุกคนนะแต่ว่าบางคนอ่ะคาดว่าจะมาวันที่หกนะแต่ในความรู้สึกผมผมบอกว่าอาจจะเป็นสามสิบนะพฤหัสหน้าน่าจะมาเลยนะในส่วนของ Part.B ตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของไอคอนนะไอคอน TOTY เนี่ยที่เราเห็นล่าสุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีแค่โรเลนโยริวาโดมาเกเลเล่ครับผมนะแล้วก็มีเดซายี่เบคแฮมตูรามอะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยมาทุกคนพวกไอคอนต่างๆเนี่ยก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้เลยฮะพวกเบคแฮมริวาโดเดซายี่มาเกเลเล่อะไรเงี้ยแต่ว่า part หน้าเนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะเป็นพวกมัลดินี่อะไรเข้ามาผมก็ยังไม่ชัวร์นะทุกคนนะแต่ว่าที่มี spoil มาเนี่ยอันนี้เป็นคาดการณ์นะเขาบอกว่าจะเป็นมาราโดน่านะผมแล้วก็อ่าเบคเคนบาวนะฮะที่ผมเห็นคุ้นๆนะเจอวินโดอะไรเงี้ยเป็นชื่อที่แบบว่าอาจจะไม่คุ้นหูนะนักเตะพวกนี้เนี่ยเหมือนเขามีสัญญากับพวกอ่าเปสด้วยนะแต่ว่าเหมือนเขาจะเอาเข้า เอฟซี Mobile อันนี้ผมไม่รู้เรื่องสัญญาไม่รู้ว่าเขาเซ็นกันแบบไหนนะแต่เนี้ยคือผมคาดว่าน่าจะเป็นลือซะมากกว่านะไม่น่าจะมานะแต่ว่าถ้ามาจริงเนี่ยก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันพวกมาราโดน่าเบคเคนบาวถ้ามาจริงนะผมบอกเลยว่าไม่รู้เรื่องสัญญาลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเขาซื้อกันแบบไหนนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนพวกนักเตะพวกเนี้ยจะมีรายชื่ออยู่ในเปสซะส่วนใหญ่นะคะที่เล่นเปสเนี่ยจะรู้ดีเลยนะครับผมนะโอเคนะก็เอามาฝากท่านผู้ชมแล้วกันเป็นรูปที่เขาทำขึ้นมานะครับผมนะอาจจะไม่ชัวร์หรอกเพราะว่าเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันต้องแบบว่าคุยกันค่อนข้างยาวนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับนักเตะไอคอนที่คาดการเข้ามานะครับผมนะน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกตัวเดิมๆแหละมาพวกมัลดินี่อะไรแบบนี้นะที่จะมีเข้ามานะฮะประมาณนั้นแล้วกันนะที่ผมคาดเดาไว้นะโอเคนะครับผมแล้วก็นักเตะที่ย้ายทีมเนี่ยหลายๆคนก็ถามผมเข้ามาว่ามันจะเข้ามาไหมผมว่านะยังไงก็เข้าอยู่แล้วนะครับผมนะอย่างเช่นนักเตะอย่างควินชาคาวาสเคเลียเนี่ยที่ร่างเก่าเขาเนี่ยยังเป็นนาโปลีอยู่นะล่าสุดเนี่ยก็ได้ย้ายไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมนั้นถึงปีสองพันยี่สิบเก้านะเซ็นสัญญายาวนะฮะแต่ว่านักเตะที่จะเข้ามาเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องเป็นเสื้อปารีสนะฮะแต่ว่าน่าจะเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นพวกหลังๆเนี่ยนะอาจจะเป็นรายชื่อ C อะไรแบบเนี้ยที่ผมคิดไว้นะทุกคนนะน่าจะมาหลังๆเลยเพราะว่าเขาต้องทำรูปทำเสื้อทำนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับผมนะแต่ว่า ที วาย เนี่ยเข้ามาแน่นอนพวกนักเตะเก่งๆนะไม่ใช่แค่ควินชาคนเดียวนะครับผมนะอย่างเช่นโอมามามูดเนี่ยที่ล่าสุดเนี่ยก็ไปซบทางด้านของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เบอร์เจ็ดด้วยนะเพราะว่าร่างเก่าเนี่ยแม่งก็โหดด้วยนะร่างเก่าที่มาในในในเสื้อของไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะไม่ว่าจะเป็น พี โอ ที เอ็ม หรือว่าจะเป็นร่างล่าสุดอะอะไรว่า Thunderstruck นะผมนะที่เข้ามาเนี่ยก็โหดด้วยนะไม่รู้ว่าพอย้ายไปแมนซิตี้เนี่ย ที วาย ยังไงก็ต้องมาครับตัวโนมิเน่น่ะเหมือนจะติดมาบ้างถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวโนมิเน่น่าจะติดมาก็อาจจะไปอยู่ท้ายๆหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นนักเตะอาจจะทำเป็นนักเตะพวกนักเตะรางวัลชมเชยอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปในส่วนของมามูสกับควินชานเองก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะมาแบบไหนแต่ว่านักเตะพวกนี้เนี่ยผมว่ามาท้ายๆแน่นอนครับผมนะโอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของต่อเวลาพิเศษกันบ้างนะฮะเห็นเขาบอกว่าสุ่มเพชรแดงเนี่ยมันได้ค่อนข้างดีสุ่มเอาในส่วนของข้อเสนอคัดสรรฟรีเนี่ยแต้มซองแดงเนี่ยมันหาค่อนข้างง่ายนะเขาบอกว่าสุ่มเพชรแดงก็ได้แล้วเดี๋ยวผมลองสุ่มดูก่อนนะเดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่าฮะ ไม่เห็นมีเลยเดี๋ยวลองดูนะเพชรแดงเผื่อออกมานะ เห็นเขาบอกใช้เปิดสองร้อยเพชรก็ได้นะเพชรแดงอ่ะ โอ้ได้มอลดินี่ว่ะ อย่าดูว่าออกไหมนะ ไม่มาว่ะท่านผู้ชม ไม่มา โอเคนะใครที่สุ่มได้เนี่ยก็ลองมาพูดคุยกันหน่อยนะในส่วนของซองแดงนะผมสุ่มยังไงก็ไม่ได้ว่ะไม่มาว่ะ ไม่มีสักใบเลยว่าจะมาเปิดเท่าหน่อยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของกิจกรรมนะครับผมนะที่มีให้เราเล่นเป็นอีเวนต์สดนะในส่วนของค่ายเฟ้นหาตรงนี้นะก็สามารถรับในส่วนของมัชเชลาโน่ได้เลยครับผมนะสองตัวแบบฟรีๆนะให้เรากดยืนยันแล้วก็กดเล่นไปนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะดีตรงที่เราสามารถได้ลองเล่นพวกนักเตะเก่งๆ ที โอ ที วาย อย่างพวกฮาแลนด์ยามาลอะไรเงี้ยก็ลองเล่นด้วยนะแบบพวกเม็ดแดงอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครชอบก็ค่อยไปซื้อด้วยกันว่ามันเข้ามือไหมริวาโดมาเกเรเล่อะไรแบบนี้นะครับผมนะดีมากอันนี้ผมบอกเลยนะค่ายเฟ้นหาตรงนี้รับมัชเชสองตัวอย่าลืมไปเล่นคล้ายๆพวกกิจกรรมพวกยูฟ่าอะไรแบบเนี้ยพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวสุดท้ายนะครับผมนะผมขอจะปิดด้วยในส่วนของกิจกรรมที่มีเข้ามาก็มีชื่อว่าอ่า Lunar New Year ก็เป็นกิจกรรมตรุษจีนนะงาน challenge ตรุษจีนจะมีให้เล่นสองอันนะครับผมนะอันแรกเนี่ยเราเล่นเราจะได้รับในส่วนของเบลลิงแฮมครับผมเก้าเก้า ซี เอ็ม นะตัวนี้แล้วก็ อีกตัวหนึ่งการ์ดแม่งเท่จัดก็คือในส่วนของซอนเฮงมินที่ผมพูดไปว่ายังไงก็ได้ฟรีอยู่แล้วสองตัวนี้นะเก้าเก้าเป็น เอส ที นะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับผมอันนี้คือดีมากใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยได้ไปใช้งานเก้าเก้าตีขึ้นเม็ดส้มเม็ดแดงสามสิบบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆน่าโดนจัดๆนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับผมนะจะได้รับรางวัลไปเลยนะท่านผู้ชมนะดูฮะ นี่นะมันก็จะเขียนว่ายินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะทุกคนนะเห็นปะก็จะได้เป็นจูดเบลลิงแฮมนะฮะโอเคนะครับผมส่วนแมตช์ที่สองเราก็เล่นจบครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหสเปอร์แม่งประตูโคตรเหนียวผมบอกเลยต้องค่อยๆเล่นนะทุกคนนะแมตช์สุดท้ายมันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะเราก็กดรับรางวัลไปเลยฮะตรงนี้นะเห็นปะ ก็จะได้เพชรแดงมาแล้วก็ได้ซอนฮึงมิน เอส ที เก้าสิบเก้า โคตรเท่นะผู้ชมนะผมนะใครที่อยากได้ตัวฟรีๆแบบนี้อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะทุกคนนะอย่าลืมนะเหมือนมันจะหมดอายุเนี่ยอีกประมาณ ผมไม่แน่ใจว่าจะสิ้นสุดตอนไหนนะเออเห็นเขาบอกว่านานกว่าหนึ่งวันนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะอยู่ถึงวันไหนเหมือนกันนะไม่ชัวร์เหมือนกันใครที่รู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับผมนะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ